ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะแต่วันนี้นะเราก็มาอยู่กับเกม Happy Dummy นะ ซึ่งเกมนี้นะเป็นการหาเงินเข้า truemoneywallet นะ จะเป็นในการเติมเงินมือถือก็ได้นะทุกคน เติมเงินมือถือก็ได้ เอาล่ะสำหรับใครที่ยังไม่เล่นเกมนี้แล้วก็ขอแนะนำเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้มันหาเงินเข้า True Wallet แล้วก็เติมเงินได้แล้วมันก็เป็นการเล่นเกมอะแค่เล่นเกมเฉยๆแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นเว็บพนันนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store เลย Happy Dummy พิมพ์ไปว่า Happy Dummy ก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะ เอาล่ะแล้วก็ วิธีการเล่นนะทุกคนก็ สามารถเลือกเกมเล่นได้เลย ด้านล่างนี้จะมีอยู่ที่4เกมนะ แต่ว่าเราจะเล่นให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันจะผิดกฎทาง YouTube นะ แล้วก็อันนี้เราแคปมาด้วยนะ แคปเป็นรูปมาอธิบายทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาว เอาล่ะแล้วก็วิธีการเล่นนะ ไม่ใช่ วันนี้จะไม่แนะนำในการ เล่นหรือว่าเมนูต่างๆเฉยๆ สมมติว่าทุกคนกด ล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วมันจะยังไม่มี เหรียญทองตรงนี้นะ เหรียญทองตรงนี้ยังไม่มีจะเป็นศูนย์แต่ว่าจะมี coin กับเพชรอยู่ coin เนี่ยจะเอาไว้ในการแลกบัตรทรูนะคน ส่วนเพชรเนี่ยจะเอามาแลกเป็นเหรียญทอง แล้วก็เหรียญทองเนี่ยจะเอามาไว้ในการเล่นเกมเพื่อที่จะหา coin นะทุกคน วิธีการ หาเหรียญทองเพื่อเอามาเล่นเกมหา coin เนี่ย อันดับแรกเนี่ยทุกคนก็ต้องมากดตรงนี้ก่อนคำว่าเชิญเพื่อนเพื่อใส่รหัสเชิญแล้ว รับ coin นะ จะได้อยู่ที่ กี่แสน coin นี่แหละกี่แสนเหรียญทองนี่แหละเราก็จำไม่ได้ เอาล่ะเมื่อทุกคนกดมาที่ตรงคำว่าเชิญแล้วก็จะมีคำว่าผูกอยู่ตรงนี้นะ ให้ทำการกดคำว่าผูกไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญไปเลยนะ รหัสเชิญเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้นะ เอาล่ะเมื่อทุกคนใส่รหัสเชิญเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะได้เหรียญทองมาเพื่อเอาไปเล่นเกมเลยนะ แล้วก็เป็นวิธีการหาเหรียญทองอีกวิธีหนึ่งก็ให้ทุกคนกดมาที่ตรงเมนูร้านค้าตรงนี้นะ ข้างล่างนี่เมนูร้านค้า แล้วมันจะมีตรงนี้นะคนเมนูคำว่าทอง แล้วก็จะมีให้เราดูวิดีโอ10วิดีโอนะ แต่ตอนนี้มันเหลือ5เพราะว่า เราดูไปแล้ว5วิดีโอไง ที่จริงมันจะมีให้เราดู10วิดีโอเพื่อรับเหรียญทองกับ coin นะ มันจะมี ได้รับ coin อยู่ประมาณ10-20 coin แล้วก็เหรียญทองก็นี่500,000เหรียญทอง600,000 800,000บ้าง แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ มันจะให้เรา รับ นี่อยู่ มาดูได้ทุกวันนะ วันละ10วิดีโอนะ แล้วก็เมนูตรงนี้ทุกคน เมนู ศูนย์ภารกิจนะทุกคน ศูนย์ภารกิจนี่ก็ มาเล่นได้ มันจะมีภารกิจให้เราเล่นในแต่ละวันประจำวันนะ เมื่อเล่นครบแล้วเนี่ยมันจะ เป็นคำว่ารับตรงนี้ก็มากดรับได้นะ มากดรับเนี่ย อย่างวันที่4เนี่ยมันจะเป็นเพชร วันที่5จะเป็นคอยนะ มันก็มาเล่นไปเรื่อยๆเห็นไหม มันก็ ขีดมาเรื่อยๆแล้ว เอาล่ะแล้วก็เมนูในการหา เหรียญทองอีกตรงนึงคนตรงนี้ก็คือได้เยอะมากๆนะนี่ตรงนี้นะเห็นไหมไอ้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยกดเข้ามาได้เลย กดเข้ามาแล้วมันจะมาอยู่ในหน้านี้ทุกคน อยู่ในหน้านี้เราจะเล่นในหน้านี้ก็ได้หรือไม่เล่นแล้วก็กดกลับออกไปนะแล้วมันจะมาอยู่ในหน้านี้ เราก็มันสามารถเลือกเล่นได้ว่าจะเล่นเป็นอันไหนนะก็คือไอ้พวกนี้มันจะใช้หาคอยบ้างหาบัตรทูบ้างหาเพชรหาเหรียญทองบ้าง บางอันก็ใช้เพชรในการลงทะเบียนบางอันก็ลงทะเบียนฟรีนะแต่ว่าอันที่ลงทะเบียนฟรีนะถ้าเกิดเราเล่นชนะเราจะได้ที่ 1,000 คอยนะ 1,000 คอยก็คือได้มา10 บาทเลยอย่าง 2,000 คอยก็20เงี้ยเพราะว่า 1,000 คอยจะเท่ากับ10 10,000 คอยจะเท่ากับ100 บาทนะ แล้วก็สามารถเล่นได้แล้วก็วิธีการ เลือกหมวดหมู่เล่นนะว่าเราจะเล่นเป็นไพ่แข็งหรือว่า ดัมมี่อย่างเงี้ยแล้วก็มากดตรงลูกศรตรงนี้นะเห็นไหมแล้วมันจะมี ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นไพ่แข็งโป๊กเกอร์หรือว่าดัมมี่อะไรขึ้นมาให้เราเลือกเลย เราก็เลือกเมนูไปแล้วก็ไปแข่งกับคนอื่นๆได้จะเล่นอยู่ตอนประมาณ3 ทุ่มหรือ 4-5 ทุ่มนี่แหละมันก็ จะมีเวลาแจ้งเตือนบอกอยู่ โอเคแล้วก็วิธีการใน แลกเงินนะคนเรากดมาตรงนี้ก่อน เมนูในการแลกเงินนะคนกดมาตรงนี้นะ เชิญ แล้วก็คำว่าแลกตรงนี้ แล้วมันจะมาอยู่ในตรงนี้นะ พอเรากดตรงคำว่าเชิญเพื่อนแล้วก็กดตรงคำว่าแลกแล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้าในการแลกเงินแบบนี้เลยจะมีเติมเงินกับ แลกบัตรทูนะอันดับแรกก็มาดูเติมเงินก่อนแล้วกันเติมเงินเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ทุกคนก็ ให้เรากรอก หมายเลขโทรศัพท์เลือกเครือข่ายมี3เครือข่ายมี AIS dtac TrueMove นะแล้วก็ นี่ในการเติมเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 คอยนะ 3,000 คอยก็คือ30 บาทตอนนี้แล้วก็มี30 บาทจะเติมก็เติมได้นะแต่ว่าเราจะเก็บไว้แลกเป็นบัตรทรูดีกว่าแล้วก็ลองเลื่อนมาดูข้างล่างทุกคนในหน้านี่แหละเลื่อนมาข้างล่างแล้วมันจะมีเวลาบอกอยู่เห็นไหมข้างล่างอ่ะ มันจะเพิ่มสต็อกใน มันจะเหมือนว่ารางวัลมันจะ reset ทุกวันอ่ะเพราะว่ามันหมดแล้วมันก็จะมาเพิ่มให้เราในทุกวันทุกเวลาตามนี้นะก็คือ 9:55 แล้วก็ บ่ายโมง55 นะแล้วก็สามารถแลกได้ตอน 10 โมงตรงกับบ่าย 2ตรงนะตรงเนี้ย แล้วก็เวลาแลกใส่หมายเลขเลือกเครือข่ายอะไรเรียบร้อยเราก็ต้องกดบันทึกด้วยนะกดบันทึกแล้วก็กดส่งนะทุกคน แล้วทีนี้ มาดูตรงเมนูนี้นะ บัตร True Money อันนี้มันยังแลกไม่ได้หรอกเขาปิดระบบ เรามาดูตรง True Money ดีกว่า True Money เนี่ยคือของรางวัลมันจะหมดไวมากเลยนะไอ้พวกบัตรทรูเนี่ยคือแลกก็ต้องรีบมาแลกนะตอน 10 โมงกับบ่าย 2คือคนเขาแลกทุกวันอ่ะ มันก็เลยหมดไวหมดก็คือหมดเลยนะมันก็ต้องรอในวันพรุ่งนี้อีกก็คือตอน 10 โมงกับบ่าย 2เวลาเราจะแลกบัตรทรูนี่นะก็มี150 300 500นะ คะแนนคอยที่ใช้ก็อยู่ที่ 15,000 นะขั้นต่ำ 15,000 คอย150 บาท นี่นะเวลาแลกก็เหมือนเดิมกดบันทึกด้วยตรงเนี้ยแล้วมันจะ มีส่งรหัสบัตรทรูมาให้เรา ก็แหละโอเคทุกคนสำหรับการเล่นก็หรือวิธีอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่เล่นอันนี้เป็นอยู่แล้วก็ลองมาเล่นดูได้นะ มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไร เป็นเกมให้เล่นสนุกๆแล้วเล่นมา3-4 วันแล้วก็ได้อยู่ประมาณ 30 บาทแล้วตอนเนี้ย30 บาท 70 บาทแล้วมันก็ได้วันละประมาณ 10 บาทนั่นแหละ ก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าเล่นเกมเฉยๆอะไรเงี้ย อันนี้เล่นเกมได้เงินถือว่าดี แถมเข้า truemoneywallet ด้วย เติมเงินโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เอาล่ะแล้วสำหรับวันนี้แล้วก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า